Gyroscope หน่วงเล่นเกมแล้วมีอาการ lag ช้า delay คลิปนี้มาแนะนำวิธีการ calibrate เซนเซอร์ gyroscope บนมือถือ Android และ iOS ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ของ Android นะครับจะมีทั้งหมด 3 วิธีนะครับ ก็คือวิธีของมือถือ SAMSUNG นะครับ XIAOMI นะครับ แล้วก็วิธีที่แบบโหลดแอปเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ SAMSUNG ก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้ใช้วิธีที่ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับและใครที่ใช้ตามวิธีของ SAMSUNG กับ XIAOMI ไม่ได้ค่อยไปโหลดแอปเพิ่มเอานะครับ ของ SAMSUNG เนี่ยให้เข้ามาที่แอปโทรศัพท์นะครับ แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยกดรหัส ดาว sharp 0ดาว sharp นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้เพื่อนๆแตะไปที่เซนเซอร์นะครับ เราจะเห็นเซนเซอร์นะครับในโทรศัพท์ที่เรามีนะฮะ ให้เราดูเซนเซอร์ที่เกี่ยวกับ gyroscope เซนเซอร์นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีคำสั่งที่เขียนว่า Gyro Self Test ตรงนี้นะครับ วิธีที่จะ calibrate เนี่ยให้เรากดว่าที่ Gyro Self Test นะครับ แต่ก่อนที่เราจะกดไอ้ปุ่ม Gyro Self Test เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปวางนะครับ วางบนที่ราบแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ กด ปุ่ม Gyro Self Test นะครับ แล้วเราให้เราดู result ครับ ให้มันขึ้นว่า pass นะครับ pass แบบนี้ก็คือ ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ restart มือถือด้วยนะครับ restart มือถือเพื่อให้มันเนี่ยทำการสมบูรณ์จริงๆนะครับ ต่อมานะครับใน มือถือของตระกูล redmi นะฮะที่ใช้ MIUI นะครับ ใครที่ใช้มือถือ Mi redmi หรือ Poco นะครับ ก็คือทำตาม ขั้นตอนนี้ได้เลยนะฮะ ให้เราเข้ามาที่ การตั้งค่านะครับ ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จแล้ว เข้ามาที่ อุปกรณ์ของฉันนะครับ เข้ามาที่รายละเอียดนะฮะ แล้วให้เราเลื่อนไปในส่วนของ version kernel นะครับ version kernel ตรงนี้นะครับแล้วก็แตะนะครับ แตะไปประมาณ 6-7 ทีนะครับ มันจะเข้าหน้าทดสอบ ตัวเซนเซอร์ต่างๆนะฮะซึ่งปกติหน้านี้เราจะเข้ามาตอนที่เราซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ให้เราเลื่อนหา gyroscope นะครับ ลองดูนะครับ อย่างเครื่องของผมเนี่ยมันอยู่ใน รายการลำดับที่ 24 นะครับ เรากดเข้ามานะครับ วิธีการ calibrate นะครับที่ถูกต้องเช่นเดียวกันครับ ให้เราวางนะครับโทรศัพท์ ไปในแนวราบแบบนี้นะครับ วางไปในแนวราบ แล้วก็ กด Calibrate ครับ ถ้ามันขึ้น คอม calibrate เสร็จเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผมแนะนำให้ Restart ด้วยนะครับ Restart ก็คือการเลือก Reboot เนี่ยนะครับ เลือก Reboot มือถือ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่สามารถใช้ 2 วิธีนี้ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าใช้ Android ยี่ห้ออื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มครับ ถ้าเพื่อนๆใช้มือถือ Android ยี่ห้ออื่นนะครับ หรือใช้ 2 วิธีแรกที่ผมแนะนำไปไม่ได้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับ Accelerometer Calibration Free นะครับ มาทำการ ติดตั้งนะครับ ตรงนี้สามารถใช้ได้กับ Android นะครับ ยี่ห้ออื่นนะครับ ทุกรุ่นเลยนะฮะ แต่ถ้าใครใช้ SAMSUNG กับ XIAOMI แนะนำให้ใช้ 2 วิธีแรกนะครับ ก็คือเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่ฝังมากับเครื่องในการ calibrate นะครับ โอเค มือถือยี่ห้ออื่นให้โหลดแอปนี้นะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ กดโอเคนะครับ วิธีการเช่นเดียวกันนะครับ ให้เอามือถือเนี่ยวางนะครับ วางบนที่ราบนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ไอ้ปุ่มเม็ดแดงๆเนี่ยนะครับ มันจะต้องมาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าพื้นที่มันไม่ได้ระดับเนี่ย มันจะเอียงนะครับ แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันจะเอียงออกไปข้างนอกนะครับ อย่าเพิ่งไปกด calibrate นะครับ เพราะงั้นจะเพี้ยนกว่าเดิมนะครับ ตัววงกลมสีแดงจะต้องอยู่กลางสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม calibrate ครับ ตรงนี้จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ในการ calibrate ให้เรารอจนเสร็จนะครับ ห้ามย่อหน้าจอ ห้ามปิดหน้าจอ ห้ามหน้าจอดับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ผลนะครับ ตรงนี้จะมีขั้นตอนนะครับ สุดท้ายแล้วจะต้องขึ้น success นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวแอปพลิเคชันก็แนะนำเช่นเดียวกันกับที่ผมแนะนำไป 2 วิธีแรก คือหลังจากที่เรา calibrate เสร็จแล้วนะครับ ให้ restart มือถือด้วยนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบ เข้าไปเล่นเกมนะครับ ก็คือ เพิ่ง calibrate เสร็จแล้วเนี่ย ปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ restart สักทีหนึ่งนะครับ เสียเวลาเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้ ค่าที่ดีที่สุดนะครับ การ calibrate เซนเซอร์ gyroscope บนระบบ iOS บน iPhone นะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนหา คำสั่งความเป็นส่วนตัวครับ แล้วก็มาเลือกที่บริการหาตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เมื่อเข้ามาที่บริการหาตำแหน่งที่ตั้งแล้วให้เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยครับ บริการระบบครับ เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี2ค่านะครับที่ให้เราใช้ในการปรับเทียบได้นะครับ ก็คือค่าที่เขียนว่า ปรับเทียบการเคลื่อนไหวและระยะทางกับปรับเทียบความแม่นยำเข็มทิศนะครับ ดูว่ามันเปิดหรือมันปิดอยู่ ถ้ามันปิดอยู่ก็ให้เปิดนะครับ ถ้ามันเปิดอยู่แล้วให้ทำการปิดไปครับ ปิดไปสักพักหนึ่งแล้วกดเนี่ย กดสวิตช์ให้มันดับแบบผมนะครับ แล้วก็กดเปิดมันใหม่นะครับ เพื่อทำการปรับเทียบนะครับ ทั้งการเคลื่อนไหวระยะทางและเข็มทิศนะครับ แล้วก็ ขั้นสุดท้ายนะครับ ให้เราทำการรีสตาร์ท มือถือนะครับ อย่าง iPhone เนี่ยก็จะกดปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงไวๆนะฮะแล้วก็กดปุ่ม power นะครับ รอหน้าจอนี้ค้างนะครับ ให้มัน ทำการรีบูตนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็พอเข้าตัว iPhone iOS แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการ recalibrate ปรับเทียบ เซ็นเซอร์ gyroscope บนมือถือ Android และ iOS นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ